สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิญญาพัฒน์ มณีรัตน์พรค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉัน สุพนี ธุระแสง เป็นพยาบาล วันนี้ขออนุญาตมาตรวจร่างกายให้กับคนไข้นะคะ เริ่มจากอันแรกก็คือการตรวจศีรษะนะคะ โดยการดูรูปร่างขนาดและลักษณะความสมมาตรของศีรษะนะคะ ในเด็กเราจะมีการวัดรอบศีรษะร่วมด้วยนะคะ ดูผม ผมดูการกระจายตัว การกระจายของเส้นผมดูว่ามีลักษณะแห้งแตกกรอบขาดร่วง ผมมันมีเหาหรือไม่นะคะ ดูศีรษะล้านเป็นหย่อมๆหรือไม่นะคะ ดูการกระจายตัวของเส้นผมว่าดีหรือไม่ หนังศีรษะ ดูการอักเสบ ดูว่าหนังศีรษะมีแผล หรือว่ามีก้อนบวมแดงกดเจ็บหรือไม่นะคะสำหรับคนไข้รายนี้ก็คือ มีการกระจายตัวของเส้นผมปกติ หนังศีรษะไม่มีแผล ไม่มีผม หรือว่าศีรษะล้านเป็นหย่อมๆนะคะ ส่วนการคลำใช้ปลายนิ้วทั้ง 3 นิ้ว คลำวนเบาๆให้ทั่วศีรษะ โดยเริ่มจากด้านหน้านะคะ ไปจนถึงท้ายทอย หรืออาจคลำต่อมน้ำเหลืองบริเวณท้ายทอยที่เรียกว่า occipital lymph node ด้วย ในเด็กควรคลำดูรอยต่อของกระดูกกะโหลกศีรษะ หรือว่า sagittal suture ว่าแยกจากกัน หรือเกยซ้อนกันนะคะคลำดูกระหม่อมหน้า หรือว่า anterior fontanelle ซึ่งจะปิดเมื่ออายุ 18 เดือน สังเกตดูว่ามีลักษณะบุ๋มหรือไม่ ถ้ามีลักษณะบุ๋มอาจแสดงถึงภาวะขาดน้ำหรือว่า dehydrate หรือภาวะทุพโภชนาการ แต่ถ้าพบลักษณะโป่งตึงอาจเกิดภาวะที่เรียกว่าความดันในกะโหลกศีรษะสูง ก็จะสามารถนึกถึงภาวะ hydrocephalus ได้นะคะสำหรับ posterior fontanelle จะปิดเมื่ออายุ 4-16 สัปดาห์ นอกจากนี้ก็จะมีการฟังเสียงที่กะโหลกศีรษะนะคะ บางกรณีการฟังได้ยินเสียงบุ้ยที่กะโหลกศีรษะ อาจช่วยในการวินิจฉัยภาวะ arteriovenous malformation ได้ค่ะ การใช้ไฟฉายส่องที่กะโหลกศีรษะ กรณีที่เป็น hydrocephalus จะพบว่าแสงสามารถผ่านแผ่กระจายโดยรอบเส้นรอบวงของกระบอกไฟฉายได้กว้างกว่าปกติค่ะ การตรวจใบหน้านะคะ การตรวจใบหน้าใช้การสังเกตดูว่าใบหน้ามีความสมมาตรกันหรือไม่ ความสมดุลของอวัยวะบนใบหน้าได้แก่ตา จมูก ปาก ลักษณะของผิวหน้าดูว่ามีบวม มีรอยโรค มีตุ่มผื่น ขึ้นบริเวณใบหน้าหรือไม่นะคะ รูปร่างของริมฝีปาก มีลักษณะแห้งแตก มีแผลหรือไม่ ดูความยาวของ philtrum ว่าระยะห่าง ระหว่างหัวตาทั้งสองข้าง ดูรูปร่างของจมูก ขนาดของ palpebral fissure แล้วก็ดูขนาดของใบหูว่าเท่ากันสมมาตรกันหรือเปล่านะคะ ปกติใบหน้าทั้งสองด้านจะสมมาตรกัน เหมือนผู้ป่วยรายนี้นะคะ ก็คือใบหน้าทั้งสองข้างสมมาตรกันไม่บิดเบี้ยว ใบหน้าไม่มีบวมนะคะ ร่องแก้มไม่มีรอยร่องแก้มเป็นรอยลึกเท่ากันทั้งสองข้าง หากไม่เท่ากันแสดงถึงมีการอัมพาตของกล้ามเนื้อบนใบหน้า เราจะใช้วิธีการทดสอบโดยให้ผู้ป่วยยิ้มแล้วก็ยิงฟันนะคะ ผู้ป่วยลองยิ้มสิคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้ก็คือมีร่องแก้มลึกเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ นอกจากนี้ยังพบภาวะผิดปกติ เช่น ใบหน้ามีรูปร่างกลมที่เรียกว่า moon face จะมีลักษณะแก้มป่อง ผิวหน้าแดง พบในผู้ป่วยที่ใช้สเตียรอยด์เป็นเวลานานนะคะ หรือว่าพบผื่นแดงบริเวณข้างปีกจมูกทั้งสองข้าง ที่เราเรียกว่าปีกผีเสื้อหรือว่า butterfly rash นะคะสำหรับการคลำหาตำแหน่งหรือก้อนบนใบหน้าคลำเพื่อตรวจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้เคี้ยวอาหารก็คือ masticatory muscle ซึ่งประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อมัดใหญ่ 3 มัด มีวิธีการตรวจดังนี้นะคะ อันที่ 1 ก็คือกล้ามเนื้อ temporalis จะอยู่บริเวณกระดูกขมับทั้งสองข้างนะคะ วิธีการตรวจก็คือให้ผู้ป่วยกัดฟันแน่นนะคะ แล้วก็ผู้ตรวจเอามือคลำที่ขมับทั้งสองข้าง คนไข้กัดฟันนะคะ ถ้าปกติก็คือจะมีการเกร็งของกล้ามเนื้อเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือกล้ามเนื้อ masseter อันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างของกระดูกขากรรไกรล่างนะคะ วิธีการตรวจก็คือให้ผู้ป่วยกัดฟันแน่นค่ะ ผู้ตรวจเอามือคลำที่แก้มบริเวณฟันกรามทั้งสองข้าง คนไข้กัดฟันค่ะ ถ้าปกติก็จะพบการเกร็งตัวเป็นสันนูนเท่ากันทั้งสองข้าง ส่วนอันที่สามก็คือกล้ามเนื้อ pterygoid สามารถตรวจโดยให้ผู้ป่วยอ้าปากเต็มที่นะคะผู้ตรวจใช้มือ มือหนึ่งกดศีรษะลงเพื่อให้ ผู้ป่วยคนไข้อ้าปากค่ะ ผู้ตรวจใช้มือดันคางขึ้น มืออีกมือกดศีรษะออกแรงต้านได้ออกแรงต้านนะคะ ถ้าปกติก็คือผู้ป่วยสามารถออกแรงต้านได้ ไม่มีการเฉของมุมปาก แต่ถ้าพบความผิดปกติก็แสดงถึงความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อบนใบหน้านะคะ สำหรับการตรวจตา เราจะเริ่มจากการดูคิ้ว eyebrow นะคะ ดูว่ามีการกระจายตัวของ ขนคิ้ว ผิวหนังบริเวณคิ้วว่ามีการอักเสบหรือว่าเป็นขุยหรือไม่นะคะ ลูกตา eyeball ดูตำแหน่งของลูกตาและเปลือกตา ดูความชุ่มชื้น ดูความนูนของลูกตา ปกติขณะลืมตาขอบของเปลือกตาบน จะคุมรอยต่อของตาดำและตาขาว ดู eye movement การกรอกของลูกตาทั้งสองข้างว่าเท่ากันหรือไม่นะคะ คนไข้ลองกรอกตา ซ้ายขวา สำหรับ คนไข้รายนี้นะคะ มีการกระจายตัวของขนคิ้ว ผิวหนังบริเวณคิ้วปกติดีไม่เป็นขุย ลูกตาก็ มีการกรอกของลูกตาเท่ากันทั้งสองข้าง ดู ลูกตาโปนมากกว่าปกติหรือไม่นะคะ โดยการ ดูลูกตา eyeball นะคะ ดูตำแหน่งของลูกตาและเปลือกตา ดูความชุ่มชื้น ดูความนูนของลูกตา ปกติขณะลืมตา ขอบของเปลือกตาบนจะคุมรอยต่อของตาดำและตาขาว ดู eye movement นะคะ ดูการกรอกของลูกตาทั้งสองข้างว่าเท่ากันหรือไม่นะคะ คนไข้ลองกรอกตาสิคะ สังเกตดูว่าลูกตาโปนมากกว่าปกติหรือไม่นะคะ ต่อไปดูหนังตาหรือว่า eyelid นะคะ ดูว่าหนังตาบวมช้ำ เป็นก้อนหรือมีตุ่มหนองหรือเปล่านะคะ สังเกตการดึงรั้งของหนังตาเปลือกตาตกหรือไม่ ถ้าพบอาจมีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อลูกตา oculomotor nerve หรือ facial nerve เสีย ต่อไปดูขนตานะคะ ดูขนตาว่าสังเกตดูว่ามีการม้วนเข้า ข้างใน มีขนตาม้วนเข้าข้างในหรือไม่นะคะ สำหรับ ตาขาวและเยื่อบุตา ตรวจโดยให้ ผู้ตรวจจะใช้นิ้วหัวแม่มือวางบนเปลือกตาบน แล้วดึงขึ้น ให้ผู้ป่วยเหลือบมองปลายเท้านะคะ คนไข้มองลงด้านล่างนะคะ สำหรับเปลือกตาล่างก็คือ ให้ผู้ตรวจจะวางนิ้วหัวแม่มือวางบนเปลือกตาล่าง แล้ว ดึงลงให้ผู้ป่วยเหลือบมองขึ้นข้างบนนะคะ สังเกตดูว่ามีการกรอกตามองซ้ายขวาปกติหรือไม่นะคะ มี discharge ที่ตาหรือไม่ดูว่ามี congested conjunctiva เช่นมีการติดเชื้อเนาะ infection irritant toxin หรือว่า crying ดูว่ามี jaundice หรือไม่นะคะ กระจกตา cornea นะคะ ให้วิธีตรวจก็คือใช้ไฟฉายส่องด้านข้าง แล้วมองกระจกตาทางด้านหน้านะคะ สังเกตดูความใสและรอยขีดข่วนบนกระจกตานะคะ ขออนุญาตนะคะคนไข้สำหรับคนไข้รายนี้นะคะ ไม่พบความผิดปกตินะคะ มีกระจกตามีความใสไม่มีรอยขีดข่วนบนกระจกตา ส่วนอันที่สองก็คือ ocular alignment ใช้วิธีตรวจสอบโดยวิธี corneal light reflex โดยให้ผู้ป่วยมองตรงที่ไฟฉาย ระยะห่างระหว่างผู้ตรวจกับผู้ป่วยห่างกันประมาณ 2 ฟุตนะคะ สังเกตแสงสะท้อนบนกระจกตา ถ้าปกติจะเห็นแสงสะท้อนอยู่ตรงกลางรูม่านตาของแต่ละตานะคะ ให้มองที่ไฟฉายนะคะ ดูขนาดของพิวพิวว่ามีการตอบสนองต่อแสงหรือไม่นะคะสำหรับคนไข้รายนี้ตรวจแล้ว สังเกตแสงสะท้อนบนกระจกตาปกติดีนะคะ อยู่ตรงกลางรูม่านตาของแต่ละตา อันที่ 3 ก็คือ Visual Acuity Visual Field Test ในเด็กทารกและเด็กเล็กตรวจโดยสังเกตว่ามีปฏิกิริยาต่อแสงจ้าหรือไม่ หรือสังเกตว่าเด็กจ้องหน้าแม่ หรือผู้ตรวจหรือไม่ ในเด็กโตใช้รูปที่เด็กคุ้นเคย และให้เด็กตอบว่าเป็นรูปอะไรสำหรับ Standard Snellen Chart ให้ใช้กับเด็กที่รู้จักตัวอักษรแล้วค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจหู ดูลักษณะทั่วไป ดูระดับของใบหูเมื่อเทียบกับใบหน้านะคะ ปกติขอบใบหูด้านบนจะอยู่แนวเดียวกับระดับตานะคะ ถ้าสูงหรือต่ำกว่าระดับตามักพบในคนที่สติปัญญาอ่อน ดูรูปร่างลักษณะของใบหูนะคะ ทั้งสองข้างว่าผิดรูปหรือไม่ และบริเวณใกล้เคียงว่ามีก้อนถุงน้ำหรือตุ่มหนองหรือไม่นะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้ปกติดี ไม่มีก้อนถุงน้ำหรือตุ่มหนองบริเวณใบหูนะคะ อันต่อไปคือคลำและโยกใบหูว่ามีอาการเจ็บปวดหรือไม่ คนไข้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ถ้าเจ็บอาจเกิดจากมี foreign body หรือมี otitis externa หรือว่ามี insect bite ได้นะคะ อันต่อไป Otoscopic Examination เป็นการตรวจหูโดยใช้เครื่องมือ otoscope ในผู้ป่วยเด็กทุกรายที่มาตรวจด้วยความผิดปกติของระบบทางเดินหายใจ ส่วนบนจำเป็นต้องได้รับการตรวจหูเพื่อ การวินิจฉัยความผิดปกติของหูและส่งพบแพทย์เพื่อรักษาต่อไปค่ะ ต่อไปคือการดูช่องหูนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ สำหรับดูก็คือจะมีไฟฉายหรือว่า otoscope สำหรับวันนี้เราจะใช้ไฟฉายนะคะ ให้ผู้ป่วยเอียงศีรษะไปด้านตรงข้าม ผู้ตรวจดึงใบหูเพื่อปรับรูหูให้อยู่ในแนวตรงทำให้เห็นรูหูชัดเจน คนไข้หันหน้าไปทางด้านนู้นนะคะ หันหน้าไปทางด้านนู้นนะคะ สังเกตว่ามีขี้หูมีการอักเสบหรือว่ามีสิ่งคัดหลั่งออกมาหรือไม่สำหรับผู้ป่วยรายนี้ก็คือ ไม่พบการอักเสบหรือว่ามีสิ่งคัดหลั่งออกมานะคะ การตรวจดูแก้วหูปกติ เมื่อเราส่องไฟจะพบว่าแก้วหู จะมีลักษณะเหมือนกระจกฝ้าสีเทาสะท้อนแสงวาว แต่ถ้าเราพบว่าแก้วหูบุ๋มหรือมีโป่งออก และหูชั้นนอกมีสีแดง มักเกิดจากการอักเสบของหูชั้นกลาง หรือถ้าเห็นเป็นรูโหว่ก็แสดงว่าแก้วหูทะลุนะคะ ต่อไปเป็นการได้ยินหรือว่าใช้วิธีการตรวจคือ hearing test การตรวจการได้ยินใช้วิธี gross hearing test ก็คือให้ผู้ป่วยปิดหูข้างหนึ่งไว้ค่ะ ผู้ตรวจใช้มือทำเสียง ที่หูอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วสอบถามผู้ป่วยว่าได้ยินหรือไม่ ได้ยินไหมคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ได้ยินไหมคะ สำหรับผู้ป่วยรายนี้ hearing test การตรวจ hearing test ก็คือได้ยินปกติดีค่ะ การตรวจจมูก การตรวจจมูกใช้ การสังเกตนะคะ ดูรูปร่างลักษณะภายนอกของจมูกนะคะว่าบิดเบี้ยวหรือไม่ ดูปีกจมูกว่าอักเสบบวมแดงหรือไม่นะคะ ดูภายในรูจมูก โดยให้ผู้ป่วยเงยหน้าขึ้น ผู้ตรวจ ใช้ ไฟฉายหรือว่า otoscope ส่องเข้าไปในรูจมูกนะคะ ขออนุญาตนะคะ ผู้ป่วยเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยค่ะ ใช้ไฟฉายส่องดูเข้าไปที่รูจมูกทั้งสองข้างนะคะ สังเกตดูเยื่อบุจมูกว่าบวมแดง มีสิ่งคัดหลั่งผิดปกติหรือไม่ เช่น มีน้ำมูก หนอง เลือดกำเดา ในรูจมูกหรือไม่นะคะ สังเกตผนังกั้นจมูกว่าบิดเบี้ยว มีเนื้องอกหรือไม่ ปกติเยื่อบุจมูกจะเป็นสีชมพู อาจมีสิ่งคัดหลั่งที่มีลักษณะใสไม่มาก ผนังกั้นจมูกตรงดีค่ะ สำหรับผู้ป่วยรายนี้นะคะ ผนังกั้นจมูกตรง ไม่มีสิ่งคัดหลั่ง เช่นน้ำมูก หนอง หรือว่าเลือดกำเดาอยู่ในรูจมูก ผนังกั้นจมูกตรงไม่บิดเบี้ยวค่ะ การตรวจปากและช่องปากนะคะ ใช้การสังเกตดูบริเวณริมฝีปากนะคะว่าสังเกตดูสี ความชุ่มชื้น บาดแผล ตุ่ม หรือว่าริมฝีปากบวม แดง หนาผิดปกติหรือไม่ ปกติริมฝีปากจะเป็นสีชมพู มีความชุ่มชื้นนะคะ ต่อไปดูเยื่อบุปากนะคะ เยื่อบุช่องปาก ผู้ตรวจนะคะ ให้ผู้ป่วยเงยหน้าแล้วก็อ้าปาก โดยใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือไม้กดลิ้นและไฟฉายส่องเข้าไปนะคะ ขอตรวจในช่องปากด้วยนะคะคนไข้ คนไข้สังเกตดูว่ามีบาดแผล มีตุ่มหนอง มีเยื่อบุในช่องปากสีซีดหรือไม่ ปกติเยื่อบุช่องปากจะมีสีชมพู ไม่มีแผลหรือว่าตุ่มหนองนะคะ ดูเหงือกและฟันนะคะ ดูสี ดูอาการบวม ดูการหดร่นของเหงือก ดูว่ามีเลือดออกตามไรฟันหรือไม่นะคะ สังเกตดูฟันว่ามีฟันผุกี่ซี่ มีฟันโยกฟันปลอมหรือไม่นะคะ ดูเพดานปากว่ามีรูโหว่ของเพดานปากหรือว่ามีกระดูกงอกหรือไม่ ดูสีนะคะ ดูลิ้นว่ามีขนาด มีอาการบวม มีเนื้องอก หรือว่ามีฝ้าขาวที่ลิ้นหรือไม่นะคะ แล้วก็ดูทอนซิลแล้วก็ฟาริงนะคะ โดยการตรวจใช้ไม้กดลิ้นและไฟฉายส่อง ในขณะเดียวกันก็คือให้ผู้ป่วยร้องอา ขออนุญาตผู้ป่วย ขออนุญาตตรวจให้ดูอีกครั้งนะคะ ร้องอานะคะ
อา
สังเกตดูว่าทอนซิลโตหรือไม่นะคะ แล้วก็ ดู ผนังคอว่าบวมแดงมีตุ่มหนองหรือไม่ สังเกตทอนซิลปกติจะอยู่ระหว่าง anterior และ posterior pillar นะคะ สำหรับผู้ป่วยรายนี้นะคะ ริมฝีปากมีความชุ่มชื้นดี ไม่มีแผล เยื่อบุปาก ไม่มีตุ่มหนอง ไม่มีแผลนะคะ เหงือกและฟัน ไม่มีการหดร่นของเหงือก ไม่มีเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็ไม่มีฟันผุนะคะ ส่วนเพดานปากก็ไม่มี รอยรูของเพดาน ลิ้นไม่มีฝ้าขาว แล้วก็ทอนซิลและ pharynx ก็คือไม่มีบวมแดงนะคะ การตรวจคอนะคะ ใช้การดูและการคลำค่ะ การดูก็คือดูลักษณะผิวหนังของคอนะคะ ว่ามีผื่น มีบาดแผล มีบวมหรือมีก้อนเนื้อหรือไม่นะคะ สังเกตหลอดเลือดบริเวณคอนะคะ ว่าโป่งนูนหรือไม่ สังเกตการทำงานของกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid นะคะ โดยให้ ผู้ป่วยนะคะ ก้มหน้าคางชิดอกและเอียงศีรษะหันหน้าซ้ายขวานะคะ ผู้ป่วย ก้มหน้าคางชิดอกเอียงศีรษะ หันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ ด้านขวาค่ะ มีอาการปวดขณะทำหรือเปล่าคะ
ไม่ปวดค่ะ
ดูก้อนนูนบริเวณลำคอ เช่น บริเวณต่อมไทรอยด์ต่อมน้ำเหลืองที่คอว่ามีบวมโตหรือไม่นะคะ การคลำค่ะ การคลำหลอดลมนะคะ ใช้นิ้วมือ2นิ้ว คลำ วางนิ้วมือ2นิ้วตรงบริเวณตำแหน่ง suprasternal notch นะคะ แล้วลากเป็นเส้นตรงลงมานะคะ สังเกต ว่าสามารถลากลงมาได้แนวตรงหรือไม่ หรือว่าเฉียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งหรือไม่ ปกติจะลากได้ตามแนวตรงนะคะ ต่อไปเป็นการคลำไทรอยด์ ทางด้านหลังนะคะ เพื่อดูขนาดรูปร่างและความหยุ่นของต่อมไทรอยด์ค่ะ อยู่ด้านหลัง ผู้ตรวจอยู่ด้านหลังผู้ป่วยนะคะ ให้ผู้ตรวจเอียงหน้า ไปด้านที่จะตรวจนะคะ วางนิ้วมือ วางมือบนบริเวณหลอดลม ที่ตำแหน่งของต่อมไทรอยด์ดันหลอดลมไปทางด้านที่เราจะตรวจนะคะ คนไข้หันไปทางด้านขวาค่ะ กลืนน้ำลายค่ะ หันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ กลืนน้ำลายค่ะ การคลำนะคะก็คือให้ดูขนาดและพื้นผิวว่าขรุขระหรือเรียบนะคะ แล้วก็ดู จากการตรวจทางด้านหลังก็คือไม่พบ wedge shape neck นะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้นะคะ คลำ หลอดลมอยู่แนวกลางนะคะ ลากได้ตามแนวตรงไม่เฉียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไม่พบ wedge shape neck ค่ะ ขนาดของ ไทรอยด์ที่คลำได้ก็คือ พื้นผิวเรียบไม่ขรุขระค่ะ